ตอนนี้เราก็อยู่กันอีกแล้วเป็นที่ที่เดิม ที่ทุกคนคุ้นเคย เขาให้เราวางทานตะวัน เราก็วางก็ได้ เก็บ ผมเตรียมวางต่อนะครับเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ ก็วางต่อเท่าแหละ โอ้ทานตะวันให้เงินเราสินะ โอเค วาง เก็บ ผลิตเงินมา ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ ซอมบี้ตัวแรกมาเรา ยิงมันก่อนนะครับทุกคน ผมยังไม่ค่อยชินกับเกมนี้เท่าไหร่เลยแต่ผมก็ มันก็ดูน่าเล่นดีนะมันดูสนุกด้วย ผมก็เลยจะมาเล่นมันนะครับ เอายิงซ้ำทำไมเอ้ามันเดินได้ What the hell โอเค ผมแค่สแปมพวกพืชผมก็ชนะแล้วนะเนี่ย โอเคคลิปแบบนี้นานแน่นอนงั้นก็ skip ตามงั้นครับทุกคนได้เชอรี่มาแล้ว3โอ้ มีซอมบี้ที่มันใส่ กลวยจราจรนะครับ โอเค skip ซอมบี้ตัวใหม่มาเฮ้ย โอ้ย มันอึดจังมันไม่ได้การละ มาสิโดน2ตัว อุ้ยยังไม่เป็นไรอีกเหรออ่ะ3ตัว กระหน่ำยิงมัน เฮ้ยมันมาอีกตัวหนึ่ง วางก่อนวางก่อนวางก่อน วางก่อนเอา กดผิดตัวยิงอัดกัน ตัวนั้นตายเรียบร้อย ง่ายๆครับเอา huge wave huge มันคือ huge แต่ตอนนี้ผมหิว โอเค ผมเตรียมเลยผมไปอ่านมาแล้วมันทำยังไงมันสามารถระเบิดพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้น เรียบร้อย ชนะ ครั้งนี้5สนามเลยนะครับ5สนามโอเคเราวางทานตะวันก่อน วาง วาง โอเคครับ ฟาร์ม เราฟาร์มต่อเรื่อยๆกดเก็บ เอ้ย ยิง โอเค ทีนี้ก็ง่ายขึ้นมาอีกแล้ว
ซอมบี้ตัวนี้
มันยังไม่เขียนมันต้องเจอฝูงกระหน่ำอีกฝูงหนึ่ง เฮ้ย ไม่เป็นไรเลย ไปดิ3ตัว ว้า รอด มา ครั้งนี้เป็นกัน เอาเก็บเงินไม่ได้อีก โอเค skip รอเล่น เก็บเงินนะครับ เก็บเงิน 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 มาด้านล่าง แตก แตก แตกไป เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย สแปม บอกเลย มา เดี๋ยวผม โอ้ย ฮิวช์เวฟงั้นเหรอ ถ้าคิดว่ามันจะบุกมาฐานทัพของผม ได้ก็ลองดู นี่แหละ มากันอย่างนี้แหละ แล้วผมก็จะ วิ่ง แล้วก็ชนะ ไปอย่างง่ายดาย ไอ้ลุง ลุง อะไรอ่ะ ใช้พั่ว ก็ขุดแล้วอ่ะ ก็ขุดแล้ว ขุด ไม่อยากขุด ผมไม่ขุด ผมไม่ขุด แต่ก็ต้องขุด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีซอมบี้ เราต้อง อย่างนี้อ่ะ อ๋อ เป็นละ ทำอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปึ้ง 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 โอเค ตรงนี้มาแล้วก็ปล่อย ปล่อย ปึ๊บ แป้ง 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 พัง พัง เอ้าไม่โดน เดี๋ยวมีระเบิดมา หรือเปล่า เออ ง่ายๆ ปัง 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 ว้าว แตก ได้เวลาส่งระเบิดจากฝรั่งเศสไปแล้ว โอ้ไม่ได้การแล้ว 5 สนาม 5 ตัว 5 สนาม รอ 1 2 3 4 เราจะไม่นับระเบิด โอเค 5 สนาม 1 2 4 5 พังพินาศบอกเลย อึ๊บ กระเด็น อึ๊บ ปัง ครั้งนี้แหละ ครั้งนี้แหละ Final Wave คิดว่าเท่านั้นจะทำอะไรผมได้เหรอ หอยไป2ตัว เฮ้ย เหลืออีกตัวหนึ่ง แถมระเบิดให้ แถม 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 โอ้ ง่ายละ